ตามมาตามมาวันนี้ เรามาพาไปกินร้านบะหมี่อร่อยมากชื่อร้านอ่านว่าซอแอวอแซล
ก็ โอเค ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ร้านนี้เปิดมา 34 ปีแล้ว เมนูที่มาเราต้องสั่งทุกครั้งคือเกี๊ยว
ร้านข้างๆเพื่อมากินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับ
ร้านข้างๆ
กินเกี๊ยวโชว์หน่อย
อันนี้มีคนกินแล้วเปลี่ยนอ่ะ มันหักหรือเปล่า
กูหัก
หักอะไรแต่เป็นแง่งเลย
กูเองกูหักออกไปคุณลุงใส่ให้คุณลุงหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณลุงวันนี้มารีวิวร้านนะฮะ
ทำไม
ได้เราชื่อ
โปรโมทร้านทำไม
เพราะว่าอร่อยมาก
อ๋อดีจ้ะลองดูสิลองดู
ลองดู
ก็ถ้ากินแล้วก็
จะได้รู้สักที
ว่า
อร่อย
ไม่ได้โฆษณานะ นี่ด้วยถือไม่ได้โฆษณานะ เพราะไม่มีโลโก้
70
เอาขวดอื่นมาแล้วลอกออกเก็บไว้ใช้ reuse
ลินแจก
บอกแล้วเหรอว่าคืออะไร อันนี้คือน้ำ
วุ้นใบเตย
วุ้นใบเตย
ที่มีความหวานระดับเต็ม10ให้
ไอ15
พกอินซูลินมาหรือเปล่า
ลงกับน้ำ
กูต้องฉีดเดี๋ยวนี้
ดูแลเพื่อนด้วยเผื่อเพื่อนชัก
ลำบาก
เขย่ากันนะเขย่ากันนะ
นั่นไง
เขย่าก่อน
พลาดแล้ว
Check it check it check it for me
ขอเพลงด้วย ดีเจโซดาก็ยังต้องมาแซว
ดีเจเล่าข่าว
ก็คิดดูแล้วกัน ซดน้ำต้องซดน้ำให้มีเสียง ตามหลักชาวญี่ปุ่น ไม่ใช่อะไรลิ้นพอง ซดไม่ได้ดูจังหวะชีวิตเลย อร่อยมากจริงๆต้องมา นี่แซวหั่นบะหมี่บ้างก็ได้ จะติดคอแล้วเนี่ย วันนี้ก็
ขอบคุณในการรีวิวเพียงเท่านี้
วันนี้การรีวิวก็จบเพียงเท่านี้เอ้ย ถุงมาโดนหน้าเนี่ย ถ้าชอบอีกก็ subscribe กันด้วย บ๊ายบาย